รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ รอบการประเมินครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ผู้รับการประเมิน นายชูชาติ ชัยศรี ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ชุมชน ความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ท้องถิ่น และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 โดยยึดแนวทางการจัดทำหลักสูตรให้ครอบคลุมการพัฒนาผู้เรียนทั้ง 3 ด้านได้แก่ ด้านพุทธิพิสัย ด้านทักษะพิสัย และด้านจิตพิสัย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกระบวนการเรียนการสอนตามแนวทางปฏิรูป มุ่งพัฒนาผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยใช้หลักการพัฒนา 3 ขั้นตอนได้แก่ ฝึกคิด ฝึกทำ และฝึกนำเสนอ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ จัดเตรียมสื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้และงานวิจัยในชั้นเรียน ใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้วิธีการวัดผลและประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย โรงเรียนมีการนิเทศกำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก AWP 3Q Model ซึ่งเป็นโมเดลระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนคุณภาพ พัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายและจุดเน้น CR2QS Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายโรงเรียนต่างๆ ในอำเภอเวียงป่าเป้า ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สันสลีศรีเวียง และโรงเรียนเครือข่ายนวัตกรรม 1 ช่วย 3 เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่เอื้อต่อสภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดการอยากเรียนและมีการพัฒนาตนเอง สามารถเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า จึงได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าเรียน น่าอยู่ มีความปลอดภัยสอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา และนโยบายด้านความปลอดภัยในโรงเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายชูชาติ ชัยศรี ได้พัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะการดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยศึกษานโยบายการจัดการศึกษาของหน่วยงานทุกระดับ รวมทั้งความต้องการในการจัดการศึกษาของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น พัฒนาตนเองจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ศึกษาเอกสาร ตำรา การอบรมออนไลน์ การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหารสถานศึกษา ชุมชน คณะครู และบุคลากร โดยการมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เป็นประจำและต่อเนื่อง ทั้งในระดับชั้นเรียน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับโรงเรียน รวมทั้งมีการเยี่ยมชั้นเรียนเพื่อรับทราบปัญหา อุปสรรค ความสำเร็จของการจัดการศึกษาในแต่ละชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา นายชูชาติชัยศรีได้ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา โดยใช้ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาระดับห้องเรียน ซึ่งเป็นทิศทางของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยสนับสนุนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียน ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีพื้นที่การเรียนรู้ต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่คงทน กระตุ้นสมองให้มีพัฒนาการที่ดี ทำงานได้คล่องแคล่ว กระฉับกระเฉง การประกันคุณภาพการศึกษาระดับห้องเรียน มีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผล เพื่อมุ่งสู่ห้องเรียนคุณภาพ ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ด้านการบริหารจัดการของโรงเรียน มีบรรยากาศที่เหมาะสม และมีสภาพเอื้อต่อการเรียนรู้ ประกอบด้วย 6 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 กำหนดมาตรฐานการศึกษาของห้องเรียน ขั้นตอนที่ 2 จัดทำแผนพัฒนาห้องเรียน ขั้นตอนที่ 3 ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษาห้องเรียน ขั้นตอนที่ 4 ประเมิน ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา เปรียบเทียบกับมาตรฐานการศึกษาห้องเรียน ขั้นตอนที่ 5 ติดตามผลการดำเนินการและนำผลไปใช้ ขั้นตอนที่ 6 จัดทำรายงานผลการดำเนินงานและรายงานต่อสถานศึกษา จากการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา โดยใช้ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาระดับห้องเรียน พบว่า ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนเป็นคนเก่ง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด พูด แสดงความคิดเห็น ปฏิบัติกิจกรรมได้สำเร็จลุล่วง ตามที่ได้รับมอบหมาย คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ ใช้เทคโนโลยีในการศึกษาค้นคว้า และสร้างสรรค์ผลงาน มีผลงานหรือชิ้นงานที่สามารถเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย แต่งกายถูกระเบียบ การเข้าเรียนตรงเวลา มีมารยาทในการแสดงออกในชั้นเรียน เคารพกติกาของชั้นเรียน มีความรับผิดชอบในการเรียน มีจิตสาธารณะ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนนักเรียนและครู มีความรัก เชิดชูสถาบัน ผู้เรียนมีความสุข มีความกระตือรือร้นในการเข้าเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนและครู มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ มีความร่าเริง ยิ้มแย้ม แจ่มใส มีสุขภาพจิตที่ดี มีสุขอนามัยที่ดี ด้านคุณภาพกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัด และการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ออกแบบการจัดการเรียนรู้อิงมาตรฐาน จัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย น่าสนใจ เปิดโอกาสให้นักเรียนใช้ ICT ในกระบวนการเรียนรู้ วัดผลและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด โดยมุ่งเน้นการประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย รวมทั้งมีการสะท้อนผลให้ผู้เรียนทราบอย่างเป็นระบบ จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณภาพทางกายภาพของห้องเรียน ห้องเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน เอื้อต่อคุณภาพผู้เรียน สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ ปลอดภัย แสงสว่างเพียงพอ มีป้ายนิเทศ เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทันสมัยและเป็นปัจจุบัน อากาศถ่ายเทสะดวก มีวัสดุอุปกรณ์ที่ทำให้ครูจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายชูชาติ ชัยศรี ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยจัดกิจกรรมวันสำคัญภายในโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่หน่วยงานราชการจัดขึ้น ได้แก่ กิจกรรมวันสถาปนาลูกเสือ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 และวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นต้น ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนารักษาศีล และร่วมกิจกรรมเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนากับวัดต่างๆ ทั้งในเขตพื้นที่บริการและนอกเขตพื้นที่บริการ ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดเชียงราย มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน โดยปฏิบัติหน้าที่ นายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเวียงป่าเป้า ประธานสมาพันธ์ครูเชียงรายเขต 2 ประธานกลุ่มโรงเรียนตำบลเวียง คณะกรรมการสวัสดิการออมทรัพย์ครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเวียงป่าเป้า ประธานคณะกรรมการสวัสดิการออมทรัพย์ครูและบุคลากรทางการศึกษาตำบลเวียง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคม เข้าร่วมประชุมและร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนในเขตพื้นที่บริการ ร่วมเป็นคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคตำบลเวียงและอำเภอเวียงป่าเป้า ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเข้าร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา จากผลการปฏิบัติงานของนายชูชาติชัยศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้าทั้ง 3 องค์ประกอบ โดยได้ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนคุณภาพ พัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2565 ตามนโยบายและจุดเน้น CR2QS Model ของสพป.เชียงรายเขต 2 โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบ ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ในการคัดเลือกผลงานวิชาการ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสพป.เชียงรายเขต 2 ผู้บริหาร นายชูชาติชัยศรีผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายชยพลปวงตา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลต้นแบบ ผู้บริหารที่มีความเป็นเลิศ ด้านการศึกษา และให้การสนับสนุนการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสพป.เชียงรายเขต 2 นายชูชาติชัยศรีผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยสำหรับผู้บริหาร ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ครูผู้สอน นางปุญญาพรพีรวัฒน์สรุต นางสาวบัวรดาตะยามัน นางสาวกัลยาแก้วตา นางสาววณิชยาบุตรดี นางสาวสีนาธรชัยชนะ นางรุ่งธิดากันทา และนางสาวนภพาทรัพย์เกษมวัฒนา ได้รับรางวัลต้นแบบครูที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา และให้การสนับสนุนการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสพป.เชียงรายเขต 2 นางสาวพัชรินทร์ปัญญากาศ ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2566 ระดับปฐมวัย เกียรติบัตรระดับทอง ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2565 ตามนโยบายและจุดเน้น CR2QS Model ของสพป.เชียงรายเขต 2 จำนวน 32 ห้องเรียน นักเรียน เด็กชายธรรมรัตน์ภัทรพานิชกุล ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับนานาชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 รอบ 2 ระดับประเทศ วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กหญิงชัญนิตสวัสดิ์ประกรณ์ เด็กหญิงชินกมลคำศรีสุข เด็กชายธรรมรัตน์พัทรพานิชกุล ได้รับรางวัลต้นแบบนักเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา และให้การสนับสนุนการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสพปเชียงรายเขต 2 ชุมชน นายประเสริฐเทพวัน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลต้นแบบชุมชนที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา และให้การสนับสนุนการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสพปเชียงรายเขต 2 ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเวียงป่าเป้า คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน คณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ที่ได้ส่งเสริม สนับสนุน และให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเวียง ประจำอำเภอเวียงป่าเป้า และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ขอขอบคุณค่ะ